สวัสดีครับมาพี่น้องมากินข้าวแลงกันครับสองแซ่บเสยครับไม่ได้ก้อยครับ มาสู่น้องกินครับได้ก้อยมาสู่น้องกิน นี่ก็ต้มไข่ครับ มาครับแซ่บๆกัน
พี่แอคก็พี่แอคของผม
ยำต้มไก่ครับ ว้าว
จ้ะ
นะครับ ก้อยเนื้อแซ่บๆกันครับ
พี่เจ้า พี่แอคก็ต้องใส่อันนี้ เดี๋ยวรอให้พี่เกียวถ่าย อร่อย รักก่อนรักก่อน
มาเด้อพี่น้องกินข้าวแลงกันแซ่บๆกันครับ
เอาเขาขโมยไป
คุยเลยคุยเลย อ่ะ
อืม
อร่อยป่ะ
อร่อย
ก็ลองกินไข่ต้มก่อน มาพี่น้องไข่ต้ม
กินด้วยดีกว่าทนไม่ไหวแล้วกู เริ่มหิวแล้วตอนนี้เลยเริ่มหิวแล้วพี่เกียง ไม่ไหวแล้ว
เอา
อร่อยไม่ไหวแล้วอ่ะ
เดือก่อยมาพี่น้อง
อร่อย
เดือก่อยมันสู่ร้านกินน้องกิน
แบบนี้ที่แบบนี้ต้องลองกินกันแล้ว เลย อันนี้เหรอไอ้ลาบเนี่ยเหรอ อร่อย
อาป้าไหนข้าวก็อร่อย
เฮ้ยอ๋อผมเล่นดิ
ก็
อ๋ออ่ะอ๋ออ่ะอ่ะ พี่ขอนะ
นะครับพี่น้องกันแรงกันเด้อ แจมกันครับแซ่บเสย Channel อย่าลืมกดติดตามครับกด subscribe นำมาครับ
ยา ยาแม่ค่ะ วันจะไปดาดา
ของ
ดาวิชา
อร่อย
ครับ ก้อยแซ่บๆของผม
หนูอยากลองกินเนี้ย นี่เลย ไปหมูอ่ะ ไปถึงแบบ
อร่อย
นี่ใจกันถึงละ อย่ามากินแหละ อร่อย อย่ามากินแหละ ก็อร่อยนะอร่อยอร่อยมากเลยเนี่ยเพิ่งไปซื้อมาเมื่อกี้
อร่อยดิ
อร่อยอ่ะ
มาพี่นะ
อย่างอร่อยอ่ะ
มา
อร่อย
พี่นะ
อร่อย
ไม่อร่อยนะ
มาพี่น้องแซ่บๆกันเด้อข้าวแลง
เป็น
มื้อนี้
รุ่นตัวกระดาว
เว้ย น้ำปล่อย น้ำออกออกออกน้ำออกออก
พ่อไปที่ใหม่
กินน้ำก่อนครับ
พ่อไปที่ใหม่
มาลูก มาตั้งลูก ไข่ต้มครับพี่น้อง เอามาลองซื้อใหม่ละ เอา
กาโตะ12 บาทแน่นอน อิ่มแล้ว
อีกคำหนึ่งไปพาน้องมาซื้อหน่อย สุดยอดเลย
อร่อย
ไปหาน้องมาซื้อขนม
ป๊อปผม ตังทางผม
นะครับพี่น้อง อีกคำเนาะพี่น้องเนาะ ว่างก็มีเอาฝากไว้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวแรงครับก้อยครับพี่น้อง เพื่อทำกันด้วยครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กันเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจนะครับ น่าอีกคำลาพี่น้องแบบ เบิดแล้วเท่ากันครับ นอกอยู่นี่ลาพี่น้องท่านนี้ครับกินน้ำมาครับสวัสดีครับ